สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นคลิปแรกของผมนะฮะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องระบบ มหาอำนาจของโลกแล้วกันนะฮะว่า มีประวัติความเป็นมายังไง นะฮะเอาเท่าที่ผมรวบรวมได้มีความรู้นะครับ ถ้า ข้อมูลยังไม่ตรงหรือ มีข้อมูลหลวมไปบ้างก็ชี้แนะแนะนำได้นะครับ ระบบการเมืองโลกนะครับมหาอำนาจโลกของแรกเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยประเทศแรกคือโปรตุเกสนะครับ เราจะเห็นได้ว่าโปรตุเกสเนี่ย <coughs> กระจายอำนาจไปทั่ว เกือบทุกทิศนะครับ ทั้งเอเชีย ทั้งอเมริกาใต้นะครับ เพื่อที่จะ ขยายมหาอำนาจในการที่จะเขาจะขยายเป็นมหาอำนาจได้เนี่ยหนึ่งเขาต้องมีกองกำลังทหารสอง เงินตรา ในการที่จะเป็นยี่ปั๊วในการของโลกในการประเทศนั้นประเทศนี้ให้บังคับในการ เอ่อบ่งบอกถึงมหาอำนาจของประเทศนั้นฮะเขาจะบังคับให้ประเทศนั้นนะ ใช้เงินสกุลของเขา นะครับ ทีนี้เนี่ย เงิน อำนาจทางการทหารเป็นของควบคู่กันครับ พอหลังจากที่ โปรตุเกสเริ่มถดถอยลงนะฮะ ก็จะมีสเปนขึ้นมา เราจะเห็นได้ว่าสเปนจะเป็นคู่แข่งกับโปรตุเกสเนี่ย ในการยึดครองอเมริกาใต้ นะฮะเพราะว่าทางอเมริกาใต้เราจะไปดูดีเนี่ยจะมีสถาปัตยกรรมของโปรตุเกสในการสร้าง แต่เนื่องจากว่าสเปนพยายามจะขึ้นมาชิงอำนาจเบอร์หนึ่งนะฮะแต่เขาก็ไม่สามารถ ไปยึดครองอเมริกาใต้ได้เพราะว่าเขาไปลักษณะเหมือนข่มขู่โดยการใช้ปืนไฟแต่โปรตุเกสเป็นลักษณะเหมือนแบบ ระบบเศรษฐกิจนะฮะ <coughs> มันก็จะแตกต่างกัน พอสเปน drop ลง ต่อมาคือฮอลันดาครับ ฮอลันดาโดยการใช้เงินสกุลกิลเดอร์นะฮะกิลเดอร์เนี่ยเขาก็เป็นการลักษณะว่า บังคับให้ประเทศนั้นใช้เงินกิลเดอร์นะครับของตัวเขาเองเราจะเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ย ปัจจุบันนี้คือเนเธอร์แลนด์แต่ก่อนชื่อฮอลันดานะฮะ <coughs> เราจะรู้ได้ว่าฮอลันดาเนี่ย เก่งทางด้าน การรบทางเรือนะฮะ แล้วหลังจากนั้นฮอลันดาเริ่มเสื่อมลงก็มาฝรั่งเศส นะครับโดยสมัยพระเจ้าหลุยที่สิบแปดเอ้ยหลุยหลุยที่สิบสี่ขอโทษหลุยที่สิบสี่นะฮะหลุยที่สิบสี่นั้นเนี่ยก็ได้เอาสถาปัตยกรรมแนวลีโอนาร์โด ดาวินชีนะฮะ ช่วงนั้นรุ่งเรืองมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างแบบกอธิกหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะ มีการผลิตอาวุธนะฮะมีการผลิต ปืนระเบิดหรือปืนกลในสมัยก่อนที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะในความรู้ขององค์องค์องค์ความรู้ของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะฮะ พอฝรั่งเศสหมดอำนาจลง ก็เป็นอังกฤษ อังกฤษเราจะเห็นได้ว่าสมัยพระนางวิกตอเรียเนี่ยโอ้โห ใหญ่มากนะครับคือเขาได้แผ่อิทธิพลเนี่ยมาทั้งเอเชียเอาเป็นว่าแค่ช่องแคบมาลากาทางภาคใต้ ของมาเลเซียนะครับ สามารถพยุงเศรษฐกิจ อังกฤษได้ทั้งประเทศเลย ต่อปีใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่าการใช้มหาอำนาจอ่ะ มันต้องขยายกองกำลังทหารงบประมาณเยอะ เลยทำให้อังกฤษนั้นค่อยๆสดเอ่อเสื่อมเอ่อเสื่อมหมดสภาพนะครับในการที่จะบำรุงรักษา ในการที่ใช้จ่ายงบประมาณของประเทศเขาก็เสื่อมลง หลังจากนั้น หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองมาก็จะเป็นอเมริกา ใช่ไหมครับ โดยการที่เราจะสังเกตได้อะไรครับว่าอเมริกา ใช้เงินและอำนาจทางการทหารดูจากว่าสมมุติเอาทองคำนะครับ เขาจะบอกว่าแบงก์ของเขาเนี่ยมั่นคงนะครับจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์เราจะได้ยินเลยว่าดอลลาร์เท่ากับทองคำ นะครับ ประเทศไหนเอาทองคำไปฝากที่อเมริกาเขาก็จะเอาเงินดอลลาร์ของเขาเนี่ยมาให้แทนนะครับบอกเนี่ยเป็นหลักประกัน นะครับ ทีนี้เนี่ย พออเมริกาเนี่ยไปก่อสงครามโลกเอ้ยไปก่อสงครามกับอิรักนะครับ อิรักและลิเบียเขาได้เอาเงินสำรองของประเทศของเขาเนี่ยมาใช้ นะครับ มันก็ทำให้เขาเนี่ยระบบเศรษฐกิจการเงินเนี่ย ไม่มีค่านะฮะ แต่ที่พยุงเงินดอลลาร์ได้ทุกวันนี้นะครับที่มีค่าอยู่ก็คืออำนาจทางการทหารสองก็คือกลุ่มโอเปกครับในการซื้อขายน้ำมันของโลกเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเราจะเคยได้ยินได้นะครับว่าหนึ่งเปโตรต่อหนึ่งดอลลาร์ แต่เนื่องจากว่า ปัจจุบันนะครับ จีนกำลังจะมาแทนที่ ของสหรัฐนะครับและรัสเซียโดยการใช้เงินหยวนและรูเบิลโดยการใช้ก่อตั้งกลุ่มเศรษฐกิจใหม่คือกลุ่มบริกส์ครับ กลุ่มบริกส์เนี่ยเขาจะมีการใช้ขาใช้จ่ายในเงินตราของตัวเองคือการขายดอลลาร์ทอดตลาดทิ้งนะครับ ไม่นานครับ ดอลลาร์จะกลายเป็นแค่กระดาษเปล่า หยวนและรูเบิลจะขึ้นมาแทนนะครับ ปูตินเนี่ยและสีจิ้นผิงผู้นำของรัสเซียและจีนเนี่ยเป็นการกักตุนทองคำครับเพื่อลดการคุณค่าของเงินดอลลาร์ไป อีกไม่นานดอลลาร์ของที่เราเห็นมาใช้จ่ายทั่วทั่วโลกนะฮะจะจะไม่มีค่าแล้วตอนนี้กลุ่มโอเปกโดยผู้นำของซาอุดิอาระเบียครับ เขาจะไม่ใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อขายน้ำมันแล้ว อาจจะเป็นเงินสกุลยูโรหรือจะเป็นหยวน รูเบิลอะไรพวกนี้แทนนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้คืออิรักและอิหร่านเขาก็กลับมาดีกัน นะฮะ ถ้าถามว่าความขัดแย้งทั่วโลกเกิดได้ยังไงโทษสองประเทศนี้เลยครับอังกฤษและฝรั่งเศส เป็นเจ้าแม่แห่งการความขัดแย้งเลยครับ เราไม่ต้องโทษใครรวมถึงประเทศเราทุกวันนี้ที่มีปัญหากับเขมรนะฮะก็เพราะว่า อังกฤษและฝรั่งเศสครับ นะฮะ ความขัดแย้งมีขึ้นทุกที่แต่เราจะทำยังไงเพื่อเข้าใจมันและศึกษามันครับ จะผิดจะถูกยังไงผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อาจจะ มีไลฟ์สไตล์ใหม่เข้ามานะครับขอบคุณครับ